Hey, what's up นครพนม How's it going? สวัสดีครับชาวน Nakhon Phanom เป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้นะครับจะมาขอนำเสนอการใช้คำว่า wish ในกรณีที่เราต้องการจะอวยพรใครสักคนคำว่า wish ที่ใช้ในการอวยพรนะครับ จะแปลว่าขอให้ เอาละครับ ถ้าเราจะบอกว่า ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง คนไทยน่าจะนึกว่า I wish you have good health แต่จริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าการใช้ wish ในการอวยพรนั้น โครงสร้างของมันก็คือ I wish you แล้วต้องตามด้วยคำนาม ไม่สามารถเป็น I wish you แล้วตามด้วยกริยา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง จาก I wish you have good health เราต้องเปลี่ยนเป็น I wish you good health พูดตามครับ I wish you good health ถ้าเราอยากจะบอกว่าขอให้คุณมีความสุข ก็ไม่สามารถพูดว่า I wish you are happy เราต้องพูดว่า I wish you happiness เพราะว่า happiness ต้องเป็นคำนามครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าขอให้คุณร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆ แน่นอนไม่สามารถพูดว่า I wish you have a lot of money เราต้องพูดว่า I wish you wealth เพราะว่า wealth แปลว่าความร่ำรวยนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า I wish you a very happy birthday ขอให้มีความสุขมากๆนะในวันเกิด ถ้าเราจะบอกว่าขอให้คุณโชคดีนะ เราก็ต้องพูดว่า I wish you luck เอาละครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเวลาที่ต้องการจะใช้คำคำนี้ครับ เอาไว้เจอกันคราวหน้าครับ บ๊ายบาย I'll see you guys later. Take care.